เที่ยวเชียงรายในแบบฉบับ 3 วัน 2 คืน ทริปนี้เราเริ่มต้นออกเดินทางจากสถานีขนส่งหมอชิตด้วยรถทัวร์เที่ยวเวลา1ทุ่มครึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-11 ชั่วโมงก็ถึงสถานีขนส่งจังหวัดเชียงราย ต่อรถเข้ามาในเมืองแล้วเติมพลังยามเช้าที่ร้านข้าวซอยไก่พอใจ แวะรับมอเตอร์ไซค์ที่จองไว้กับร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เชียงราย และมุ่งหน้าขึ้นสู่อำเภอแม่สายเหนือสุดแดนสยาม จุดแรกที่เราแวะเที่ยวคือวัดพระธาตุดอยเวา วัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาติดกับตลาดแม่สาย เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุดอยวาว พระธาตุที่ชื่อว่ามีความเก่าแก่รองจากพระธาตุดอยตุง ไฮไลท์ของวัดพระธาตุดอยวาวอยู่ที่สกายวอล์กกระจกและจุดชมวิวสวย สามารถมองเห็นสองฝั่งไทยเมียนมาได้อย่างชัดเจน จากนั้นมุ่งหน้าเข้าเมืองคืนนี้ขอฝากท้องไว้ที่ถนนคนเดินเชียงราย ถนนแห่งนี้เปิดเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะ มีของกินให้เลือกชิมเลือกช็อปได้หลากหลาย พักผ่อนเอนกายที่เดอะเฮอริเทจเชียงราย โรงแรมระดับ 5 ดาวสไตล์ Modern Contemporary ล้านนา ที่ผสมผสานความหรูหราแบบยุคสมัยใหม่และวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างสวยงาม เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ห้องอาหารของทางโรงแรมก่อนออกเดินทางสู่วัดร่องขุ่น จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่อุโบสถสีขาวที่ผสมผสานระหว่างศิลปะและพระพุทธศาสนาได้อย่างงดงาม ผลงานของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ และมาต่อที่อโบโซยาม่าคาเฟ่ฟาร์มแกะที่ตั้งอยู่บนภูเขาในเมืองเชียงราย ออกจากฟาร์มแกะก็เดินทางต่อไปยังน้ำตกห้วยแม่ซ้าย เป็นน้ำตกขนาดกลางมี 2 ชั้น ล้อมรอบด้วยป่าเขาธรรมชาติเขียวขจีบรรยากาศดีร่มรื่น เย็นสบายสามารถเล่นน้ำได้ ต่อจากนั้นแวะไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่วัดห้วยปะกั้งอีกหนึ่งวัดสำคัญในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ำนี้เรามาเดินหาของอร่อยๆทานที่ถนนคนม่วนหน้าวัดพระเชตุพนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่นี่จะเปิดขายเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะ ถนนคนม่วนจะมีของกินของใช้ของฝากให้เราช็อปชิมเพลิน รวมถึงมีจุดนวดเพื่อสุขภาพ ไฮไลท์ของที่นี่จะมีลานเวทีกิจกรรมให้คนมาร่วมสนุกกันด้วย เริ่มเช้าวันใหม่เราออกเดินทางไปยังวัดร่องเสือเต้นหรือวัดสีน้ำเงินอีกหนึ่งวัดงามในจังหวัดเชียงรายที่มีความงดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์โดดเด่นด้วยการคุมโทนสีน้ำเงินสดใสสวยสะดุดตา ต่อด้วยวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายวัดที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตฝากท้องมื้อเที่ยงไว้ที่หมวกฟางคาเฟ่แกลเลอรี่คาเฟ่เล็กๆใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงคาเฟ่เรือนโจรสลัดตกแต่งด้วยโมเดล figure หลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก สวยงามพร้อมพ็อปโจรสลัดให้เราได้แต่งตัวถ่ายภาพ มีบริการอาหารและเครื่องดื่มรสชาติอาหารอร่อยถูกปากที่สำคัญราคาไม่แรง ปิดท้ายทริปนี้กันที่น้ำพุร้อนโป่งพระบาทและน้ำตกโป่งพระบาทแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของตำบลบ้านดู่น้ำตกโป่งพระบาทอยู่ห่างจากจุดบริการนักท่องเที่ยวเพียง 900 เมตร มีน้ำไหลตลอดทั้งปี พักผ่อนชาร์จพลัง 3 วัน 2 คืน จนจุใจแล้วก็ได้เวลากลับกรุงเทพนำรถมอเตอร์ไซค์ไปคืนร้านเช่ามุ่งหน้าขึ้นสู่บขสเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพทริปต่อไปจะไปเที่ยวไหนอีกนั้นอย่าลืมติดตามเที่ยวไร้สาระนะ